สวัสดีทุกคนผมจัดเอง วันนี้เราก็กลับมาที่การเปิดร้านการ์ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในร้านกันดีกว่าแต่ตอนนี้ผมขอเปิดร้านก่อน ตอนนี้ทางร้านผมเนี่ยมีลูกจ้างประจำอยู่ 3 คนนะครับ โดยที่คนแรกนี่ก็จะเป็นพนักงานที่อยู่มาค่อนข้างที่เก่าแก่กับเราครับ ผมให้เขาที่จะทำหน้าที่ในการที่จะเติมราคาสินค้า ส่วนคนนี้ผมได้เอาเขาออกไปเนาะ เพราะตัวของประโยชน์เขาเนี่ยสู้ 2 คนข้างบนไม่ได้เลยฮะ แล้วก็ประโยชน์เขามันทับกันนะ เลยต้องเอาคนที่ดีกว่า ตัวของคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการเช็คตัวของ speed แค่ตัวของแคชเชียร์เนี่ยเท่ากันเลยฮะ ในตัวของ normal แต่เขาเนี่ยพ่วงมาด้วยกับการ restock ผมเลยให้เขาเนี่ยไปยืนตัวของการเช็คเอาท์เนี่ย ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดของเยอะผมก็ให้เขามา restock ช่วย คนนี้ก็เช่นกันครับเขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะแบบเช็คเอาท์ของเนี่ยได้แบบเร็วมากเลย เขาคิดเงินเร็วมากๆนะฮะส่วนคนนี้ผมก็ให้เขา set price บวก 5%ฮะในทุกวันนะทุกๆวันเนี่ยจะมีการขึ้นราคาของราคาสินค้าเนาะเพิ่มลดในแต่ละวัน คนนี้ก็เลยต้องทำงานหน่อย รวมเขาจะทำการเซตเจ้าพวกนี้ด้วย โดยที่ร้านตรงนี้ผมได้ทำการแบบขยายเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็วางตัวของแคชเชียร์ไว้ตรงนี้ที่หนึ่งเพื่อให้มันระบายลูกค้าได้แบบ 2 เท่าเลยฮะ ตอนนี้ร้านผมเนี่ยได้มาถึงเลเวล 40 เรียบร้อยทำให้ผมเนี่ยสามารถซื้อแพ็ค เจ้าตัวนี้ได้แล้วครับ เป็นเจ้าแพ็คระดับ Epic นะจาก rare basic แล้วก็เป็น Epic เนาะ อันสุดท้ายจะเป็นตัวของระดับ Legendary ที่อยู่ที่เลเวล 50 ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยฮะสำหรับแพ็คทุกแพ็คที่เราจะสามารถเปิดได้ในเกมนี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ Standard ที่เล่นในร้านจะอยู่เป็น Standard EX Battle นะครับ เหลืออีกแค่ 2 อันก็คือเจ้าฟูกับตัวของ Holo ฮะ ถึงจะสามารถแบบปิดได้แล้วฮะ ตอนนี้อยู่ EX ก็กินละชั่วโมงแล้ว ต้อง 28 เหรียญแน่ตกวันหนึ่งเนี่ยได้ถึงประมาณ 400 เหรียญนะ ก็เยอะพอสมควรเลยครับ รวมถึงตรงนี้เนี่ยผมได้มีการไปลงตัวของ mod เติมสต็อกอัตโนมัตินะ ซึ่งเวลาผมกดแค่ปุ่มที่เป็นคีย์ลัดเนี่ยไว้เนี่ย มันก็จะสามารถดึงการ์ดจากในคลังเรามาเนี่ยวางขายได้เลย แต่ตัวของการตั้งราคาเนี่ยยังต้องใช้พนักงานเราในการตั้งราคาอยู่นะ โดยที่ผมได้ปรับไว้ก็จะตั้งแต่ 500ถึง300นะ มันจะดึง auto มาให้เองเลยฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยผมได้ไปซื้อเครื่องใหม่ด้วยฮะ มันเป็นเครื่องแบบระดับบิ๊กเบิ้มเมกาเลยนะ ที่สามารถใส่ขวดสเปรย์เนี่ยได้ถึง 4 ขวดเลยฮะ แต่ความสามารถมันก็เหมือนกันนะ เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้เลย แต่เหมือนว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถฉีดได้แค่1ครั้งแล้วก็แบบ ตัวหายเหม็นเลย ก็ค่อนข้างดีนะ ว่าแต่เองเข้าไปได้ยังไงอะ ตรงนี้ผมไม่ได้ล็อกไว้เหรอ แล้วเองเข้าไปได้ยังไงวะ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ร้านผมเนี่ยได้มีการขยายนะฮะ ตอนนี้ตรงห้องแรกผมเนี่ยจะสามารถขยายได้สุดและ ขาดอีกแค่ประมาณ3นะ 3-4 ช่องซึ่งมันใช้เลเวลเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็จะมีอัปเดตประมาณนี้ฮะสำหรับภายในร้านของผม ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่โตฮะตอนนี้ผมสามารถทำรายได้ตกวันละ10,000 เหรียญเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าโคตรรวยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คใหม่ดีกว่า โดยที่แพ็คใหม่ก็จะเป็นตัวของ rare นะครับเป็นแบบเจ้าตัวของ Destiny Rare Monster จัดมาสักบล็อกเลยดีกว่า โดยกล่องหนึ่งก็จะให้มาทั้งหมด32ใบฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่แพ็คแรกครับแพ็คหนึ่งเนี่ยจะตกราคาอยู่ที่250โอเคเปิดเลยดีกว่าไหนดูซิ ข้างในเป็นสีทองครับ พร้อมกับการ์ดเกลือๆเต็มไปหมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคได้20เหรียญมา อันนี้จะเป็น การ์ดแบบโอ้ยมันวิทยาการจากปลาหน้ายิ้ม เป็นการ์ดแบบ holo เฉยๆเนาะ ปึ๊บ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 200เหรียญฮะจำไว้ตอนนี้ผมเพิ่งได้20เหรียญเองซึ่ง20เหรียญผมวางขายอยู่นะแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า30เหรียญเนี่ยผมไม่วางขายนะตัวนี้ฮะก็เป็น holo foil เหมือนกันแต่ราคาเนี่ยไม่ค่อย น่าหวั่นไหวสักเท่าไหร่ ตอนนี้ได้มาอีก50นะครับ ดูซิจะได้อะไรดีๆกลับคืนมาบ้างไหม อ่ะไปเลย ดาว57เหรียญ มันเป็นอะไรอ่ะถึงมันถึงแพงขนาดนั้นน่าจะเป็นแบบ holo แล้วก็ติดขอบด้วยนะ ติดขอบทองน่ะ มอนในนี้ก็ ยังคงความเกลือเหมือนเดิมนะ อู้17เหรียญ ไปต่อไป10เหรียญครับ10เหรียญต่ำกว่า30นี่ไม่น่าได้วางขายนะ ต้องเปิดได้การ์ด100ถึงจะนับอะแต่ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดได้มาผมจะเอาไป ยัดรวมกล่องขายหมดเลยอะแบบยัดแบบ100กล่องขายอะ แต่ฮิตบ่อยนะฮิตพวกแบบใบ10เหรียญนะบ่อยนะแต่ก็นะ มัน ไม่เอาไปวางขายอะแต่มันก็ฮิตบ่อยนะมันน่าจะคุ้มค่าแหละ แต่ที่เปิดได้หมดอะถ้าเกิดขายออกได้หมดอะมันได้คุ้มค่ากล่องคืนมาแน่ๆแหละ แต่ผมจะมีสล็อตวางของหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวผมว่าจะขยายอีกช่องนึงนะเพื่อที่จะวางการ์ดเพิ่มครับผมจะเพิ่ม range มันให้มันเป็นแบบลงมาสักเหลือสัก20เหรียญนะของพวกการ์ดเนี่ยจะได้วางได้เยอะๆฮะ ก็เป็นความลำบากของพนักงานผมไปเนาะที่ต้องนั่ง restock 200เหรียญครับเป็น Gold Edition ด้วยสวยๆ กล่องนี้น่าจะคุ้มแล้วครับได้ตัวของ Gold Edition ราคาต้อง200เหรียญมาแน่ ที่เหลือก็กำไรงามๆเลย บวกกับ50เหรียญตอนต้นเนี่ยก็มาอีก100เหรียญครับอันนี้ก็เป็น Gold Edition เหมือนกันแต่แพงไม่เท่าการ์ดใบแรกเนาะ น่าจะเป็นตัวเล่นฮะ มา ได้เกือบ300นะแสดงว่าแพ็คนี้ไม่เกลือครับ ผมจะได้ boost นั่ง boost เลเวลเนาะ กว่าจะถึงเลเวล50นะต้องใช้เวลาก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน โอเคแล้วถ้าบล็อกแรกไม่เกลือครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าคนคนนี้มีอะไรให้ผมไม่เอาผมมีเยอะมากๆเลยมั้งเนี่ย มีอัลบั้มตัวหนึ่งผมไม่เอาแล้ว ปึ๊บ อ่ะผมเติมสต็อกตัวนี้ก่อน โดยที่การขยายร้าน2ผมต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ มันล็อกอยู่เลเวลผมยังไม่พอโอ้กว่าจะเพิ่มตรงนี้ได้ก็ต้องกินเลเวลถึงประมาณ60นะถึงจะสามารถกินทุกช่องได้ไม่เอาครับ ของในร้านตอนนี้ก็ ยังไม่ต้องเติมสต็อกหรอกมั้ง แล้วก็ผมจะขยายอันเนี้ยต่อไปเนี่ยผมก็ต้องใช้เลเวลเช่นกันเนาะตอนนี้ทุกอย่างมันติดขัดเลเวลหมดเลยเนี่ยต้องการเลเวล47ถึงจะสามารถปลดล็อกทั้งแถบได้ ซึ่งตอนนี้ทำอะไรได้ไม่มากครับนอกจากเปิดกล่องเพื่อ boost level ก็เท่านั้น ผมได้เอาไปขายแล้วปะ มันเป็นดิสนีย์เนาะ อ่ะเอาไปขายแล้วครับเหลือแค่โก18 บาท แล้วก็การ์ดไอ้เจ้านี่ไม่มีเนาะตัวของโกสแลไม่มีไอ้เจ้าตัวที่คอขายอยู่เป็นซองของ mod นะครับ ซองของ mod นะโดยที่มันเปิดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจากนั้นหรอกแต่มันแค่เป็นแบบลาย holo ใหม่เฉยๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะเอาทั้งเซตนี่มาเลยกัน เนี่ยฮะมันจะเป็นลายสีแบบ สีนวลๆสวยๆแบบนี้นะแต่ความเกลือเนี่ยก็จัดจ้านเหมือนกันนะ ความเกลือจัดจ้านครับพร้อมกับราคาที่สุดจัดเจ้าตัวนี้มันคือแบบแพ็ครวมโคตรอภิมหาตั้งแต่ base epic rare แล้วก็ legendary monster เลยฮะรวมทั้งหมดอยู่ในแพ็คเนี่ยทำให้แพ็คนี้มันราคาแพงแล้วก็มันเกลือมากเลย ผมยังไม่เคยได้อะไรดีๆจากแพ็คนี้เลยอะ ดูสิ ฮิตก็ฮิตใบละ10แค่นั้นนะฮะมันไม่คุ้มค่าแพ็คนะผมเลยเอามาวางขายดีกว่าเพราะมันขายได้ราคาดี มันใช้เวลาขายได้ ทำไมตรงนี้เขาเดินไปได้อะแต่ผมเดินไปไม่ได้นะดูสิ ดูดิมันยังเดินกันได้ไหมมันยังเดินกันได้อีกอะ พวกเองไม่ใช่มนุษย์แล้ว ได้ปะ ถ้าอันนี้ยังได้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วถ้าเกิดแบบนี้ยังได้อะอันนี้ผมหมดอีกแล้วว่าสเปรย์ผมต้องซื้อสต็อกมาเยอะๆแล้วว่ะผม รำคาญจังเลยอะ ลูกค้าเขามาหยิบสเปรย์ผมไปอันนี้บ่อยมากเลยอะ อย่าเอาไปสิผมจะเก็บไว้เติมแต่ผมก็ไม่อยากจะวางไว้บนพื้นอ่ะวางไวางไว้บนพื้นเดี๋ยวเวลาผมกด restock ลูกน้องผมจะเอาไปเติมอีกอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตั้งราคาแพงๆเลย เอาถ้าเอาไปก็เอาไปเลย เอาอยากได้ก็มาเอาไป คนไหนเหม็น ชีด มาเลยอันนี้จะหมดหรือยัง คนนี้มาขอแลกอะไรครับ 1,000 ผมขอ900ผมรับเลย901โอ้ขอบคุณ เลข901ครับการ์ดที่ได้มาเป็นเทรมอนปะ ใช่ฮะเป็นเทรมอนแบบ full art และฟอยสวยงามครับ เอาไปขาย พวกการ์ด 1,000 เนี่ยมันจะไม่ถูก auto เติมนะเพราะผมไม่ได้เซตไว้ให้มันไอ้นี่ฮะมันเอาไปเซตเนาะมันจะสูงสุดแค่500เอง ที่ผมไปเซตไว้นะพอผมมีการ์ดอะไรมาอวดเนาะผมจะได้เก็บไปอวดได้แต่นี่เงินมี 20,000 มันเยอะจนไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วนอกจากจะมาขยายตัวสต็อกสินค้าเพิ่มแต่ตัวสต็อกสินค้าเพิ่มก็เล็งเห็นว่า พวกนี้มันก็ยังโล่งสต็อกก็ยังเต็มเลยไม่รู้ว่าจะขายอะไรเพิ่มผมก็ขี้เกียจสต็อกของเยอะเนาะตอนนี้ในร้านผมมันขายแค่พวกบล็อกการ์ดเนาะ ดูที่ accessory ดีกว่าว่าผมซื้ออะไรมาใส่ได้บ้าง ตอนนี้ผมขาดแค่ชิ้นเดียวนะผมจะสามารถอันนี้ได้แล้ว อันนี้เป็นตู้โชว์การ์ดเฉยๆเนาะน่าจะได้วางไปได้ฮะอันนี้เป็น wide shelf เป็น shelf ขนาดกว้าง แต่มันจะขายได้ปะถ้าเกิดเป็น shelf อย่างเงี้ยมันต้องเป็น อันนี้มันใหญ่เกินไปปะอ่ะลองซื้อมาเลย คำถามต่อไปคือผมจะวางมาตรงไหนนะสิ นี่มันคือ shelf ของใช่ไหม shelf ของ มันไม่มีที่วางแล้วอ่ะ ผมรกเหลือเกิน ผมอาจจะขยับไอ้นี่มาได้นะ เดี๋ยวผมขอขยับร้านสักครู่ครับ อ่ะตรงนี้ผมอาจจะขยับเข้า มาชิดๆได้ อ๋อมันคือที่วางของจริงด้วย ได้3สล็อต แต่ ยาวกว่าใช่ยาวกว่า เป็น shelf วางสินค้าครับแล้วก็ ยาวๆเนาะเป็น shelf วางสินค้าแล้วก็ยาวกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็กิน space หน้าหลัง ใช่ แล้วก็กิน space หน้าหลังค่อนข้างที่จะแบบเยอะ ผมคงต้อง จ่ายเงินเพื่อซื้อพื้นที่เพิ่มก่อน เพื่อที่ผมจะสามารถวางไอ้เจ้าโต๊ะอันนี้ได้นะ โต๊ะทำการ์ดผมได้นะ เจ้า workbench ผมได้ฮะโอเคเอามันมาแอบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปวันถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะได้รอลูกน้องผมมายืน set up ไว้แล้วผมจะได้แบบเปิดร้านในวันที่54ด้วยความ เตรียมพร้อมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ขออนุญาตวางตุ๊กตุน ตุ๊กตา ผมควรจะซื้อ starter มาไหมอะ วางในร้าน เพราะบางครั้งลูกค้าเขาก็มาเข้ามาในร้านนะ แล้วเขาก็บอกว่ากำลังมองหา starter deck อยู่อะแต่มันก็ไม่มี แต่ผมก็ขี้เกียจสต็อกของเนาะ เพราะมันสั่งแค่อย่างเดียวมันสบายกว่าสั่งหลายอย่างอะขออนุญาตเปิดร้านเลยฮะ ผมจะให้เหล่าลูกน้องผมทำงานสักที โอเค ครบสต็อกพอดีขาดข้างล่างอีกมุมตรงหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยให้มันว่างไว้อย่างนั้นแหละ สวยงาม ตุ๊กตุ่น หมูติดไฟ หมู fire เดี๋ยวดูราคาก่อนตั้งได้กี่บาทฮะ52 โอ้กำไร 34ด้วยเหรอ อู้ starter ราคา 400 ค่อนข้างแพงนะ ราคาเขาแพงพอๆกับบล็อกเลยนะ ตกอันนึงกำไรเท่าไหร่เนี่ย กำไร 20 เหรียญเลยนะ ทำเป็นเล่นไป เอาเรื่องอยู่ ขอจ่ายค่าจ้างก่อน แล้วอาจจะต้องซื้อ starter มาวางวะเนี่ย ตอนนี้ผมเอาเงินไปเละเทะหมดแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ เงิน เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ฮะ เอาเวลาไปเปิดแพ็คดีกว่าตอนเนี้ย ผมเริ่มไม่มีการ์ดเอามาใส่ตรงนู้นแล้วฮะ เอาเป็นแพ็คเดิมในราคา 250 เปิดมาอีกหนึ่งแพ็คเลย กดมาเลยฮะ เดี๋ยวอย่าไปยุ่งของในร้านฮะ ในร้านก็ปล่อยให้เขาขายไป โอเค เกลือเน้นๆ อู้ดาว50ใบไม่ใช่50บาทสิ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อยากได้ตัวเป็นพันจัง ให้มันแตกในคลิปหน่อย ตอนนี้รับเกลือ รับโชค โอเค ฮิต2ใบ ได้ใบ30มาก็โอเคฮะ ผมจะได้ไปขายได้14นี่ไม่ขายนะ โอ้74 full art ครับ น่าจะใกล้คุ้มทุนเข้ามาเต็มทนแล้ว ได้ตัว70กับดาว50มาก็ราคา120แล้ว ไข่130ผมก็สามารถชนทุนนั่นแหละ16เหรียญ42เหรียญ10เหรียญโอ้ ฮิต3ใบติด จัดว่าสุด อยู่ว่ามัน god pack ซะแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเยอะๆฮะ เราเอาไปรวมบล็อกขายได้อีกทีนะ ซึ่งบล็อกก็ถ้าขายเองก็คุ้มกว่านะ แต่บล็อกมันใช้เวลาน้อยกว่าในการขายอะ ซึ่งถ้าเกิดมีการ์ดเกลือเยอะก็ไปรวมบล็อกแล้วหายขายเอาอะ ได้40เหรียญมา น่าจะคุ้มบล็อกแล้วฮะราคาเนี่ย โอ้ย หมูติดไฟ 3,000 อุ้ย หมูเด้ง <laughs> อุ้ยร่ำรวยร่ำรวยจัดจัด อุ้ยนี่หมูติดไฟมา นี่คงอานิสงส์จากตุ๊กตาหมูติดไฟหลังร้านผมแน่ๆเลยฮะ จัดได้ว่าสวยงามฮะ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดนั้นอีกรอบหนึ่งฮะ15เหรียญมา โอ้โหกำไรอู้ฟู่ฮะ บอกเลยว่าวันนี้ โอ้มังกร3หัว ราคาตั้ง25เหรียญเนี่ย มันแพงเพราะเขาเนี่ยเป็น Full Art แล้วก็ EX Edition ด้วยละมั้งเนี่ย เบ็ดเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ไหน ดูสิ นี่ โอ้ฮอกฮะ เป็น Full Art Epic Foil เนาะ Full Art แล้วก็ Epic Foil จะมีความวิงวับวิงวับ มีอะไรเม็ดๆเล็กๆ อันนี้ก็เป็น Epic Foil ครับ แต่เหมือนว่าไอ้เจ้าใบนี้เป็น Full Art อันนี้ก็ Full Art นี่ แต่เป็น Epic เฉยๆเนาะ ไม่ใช่ Epic Foil เหมือนเจ้าการ์ดใบนี้เนาะ อันนี้ติด Epic Foil ฮะ ติดหมูไฟลุก ขออนุญาตตั้งราคาเลย 3,000 เดี๋ยวให้ลูกน้องผมมาตั้งให้ฮะ ไม่เป็นไรให้ตั้งราคาฮะ เดี๋ยวเลือกราคาให้เขาจัดการไป เวลาของเราก็คือเวลาการเปิดการ์ด เพื่อหารายได้เข้าสู่ร้านยังไงล่ะ เดี๋ยวมาเปิดแพ็คพวกนี้กันหน่อยดีกว่าป่ะ อ่ะ มาเปิดพวกนี้หน่อยฮะ พวกนี้เป็นของ mod นะครับ พวกนี้เป็นของ mod นะ อ่ะ 32 ซองฮะ เริ่มเลย ระดับความเกลือก็ไม่ต่างกันไปไหนฮะ ซองมันแพงกว่านะ ซองมันแพงกว่าซองที่ผมเปิดเมื่อกี้อีกอะ แต่ดูเหมือนว่าจะเกลือเต็ม10เลย ผมยังไม่รู้ว่าตัวนี้มันคุ้มค่าไงไอ้เจ้าซองตัวเนี้ย 17 เหรียญ ก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันจะมีราคามีความคุ้มค่าต่อการเปิดแพ็คในครั้งนี้ 81 เหรียญ ว้าว ว้าว สุดขีดความอร่อยเลยฮะ ก็จัดได้ว่าเค็มเต็มเค็มครับ <laughs> ก็จะได้ว่าแพ็คนี้เค็มเต็มเค็ม สวัสดีครับ 900 800 แล้วผมเอา 801 บาท สูตรนี้ใช้ได้เสมอ 805 บาท 810 บาท 820 ขอบคุณ ยินดีที่จะทำธุรกิจด้วย รูปหล่อคนนี้ไม่มีงานแล้วครับ เพราะงานเขา restock เสร็จเรียบร้อยนะ ซองแพ็คพวกนี้ก็ปล่อยให้มันขายอยู่นี่แหละ ดูราคาสิ ราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 400 เนาะ 443 อันเนี้ยอยู่แค่ 250 เอง ราคาแม่งแบบคนละโลกอะ แล้วแบบแม่งเกลือจัด <laughs> แม่งเกลือจัด โอ้ 500 ผมเอา ไม่ได้ก็ไป ตุ๊กตาหมูเด้งก็ใกล้จะหมด อันนี้หมดเร็วมากเลย เขาได้ใช้งานหนักมากๆเลย เอาอีกสักแพ็คดีกว่า เอาอีกสักแพ็คนะ อีก 32 ฮะ เจอกัน อู้ยุงร้อย ยุง full art ฮะเนี่ย ดาว อู้ดาวมันฮิตบ่อย อู้ไก่ไฟลุกฮะ เป็น Gold Edition foil ด้วย มันนี่ดูเหมือนจะคุ้มค่าแล้วปะเนี่ย ต้องเปิดบล็อกนี้ดิวะ เปิดมาก็แบบคุ้มค่าแล้วอ่ะ มีกำลังใจเปิดต่อเรื่อยๆเลยนะ ดีกว่าบล็อกไอ้เจ้าบล็อกของ mod อีก <laughs> มีแค่พื้นหลังนี้ที่สวยงามฮะ แต่การ์ดข้างในยังค่อนข้างเค็ม 36 คุ้มแล้วนะ ที่เหลือก็มีแต่กำไรอ่ะ จริงๆผมเก็บแพ็คพวกนี้ไปขายได้เลยเนี่ย การ์ดดีออกแล้วครับผมคัดมาแล้ว 10 เหรียญ 10 เหรียญ ดูสิฮิตบ่อยนะ โอ้ รักแพ็คนี้ยัง แต่วันนี้แพ็คที่โหดกว่านี้ก็คือเลเวล 50 นะ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะเวล 50 กันแล้วก็ค่อยมาเปิดแพ็คนั้นกันดูอีกสักที แต่ตอนนี้ขออนุญาตเกลือไปก่อน ร้านผมจะไม่ขายการ์ดต่ำกว่าราคา 10 เหรียญแล้วเพราะไม่มีที่วาง 41 รวยจัด 23 3,000 อีกหน่อยได้ไหม ขอ full up แบบเบิ่มๆอ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นการ์ดเจ้า Gold Foil ที่มันราคาเกิน 500 เลยนะ 24 วู้ 10 เหรียญมาอีกแล้ว โอ้ดีใจตายห่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เปิดในชีวิตจริงเนี่ยผมได้ดิ้นกับพื้นแล้วเนี่ย 10 เหรียญฮะ เรียบร้อย ก็ไม่เกลือนะ ถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะ ได้ของข้างดีมาเยอะอยู่ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงราคาร้านปิดเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเนี่ยสำหรับร้านการ์ดผมเดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อต่อนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกัน เพื่อไม่คลิปมันยาวเกินไปเนาะ บาย